ราคาเดี๋ยวจะกางแล้วเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าตัวไหนราคาถูกแพงยังไง และตัวไหนคุ้มไม่คุ้มยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปิวในรายการต้องแล้วป่ะนะจ๊ะวันนี้นะคะ บอกเลยว่าจะมาเมาไอเทมของการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ คัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีว่าพวกนี้ต้องและเหมาะกับผิวหน้าของเราเป็นที่ยิ่งนักนะคะ อะไรดี
บุ๋มก็ว่าดีนะคะ
ในจุดนี้วันนี้จะมาพูดถึงให้เห็นเลยว่าอะไรเป็นข้อดีอะไรเป็นข้อด้อยของแต่ละตัวนะคะ แต่ทุกตัวคือต้องแน่ๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เมาส์อย่างนี้นะทุกคนนะ การที่ผิวของเรามีความอิ่มน้ำและไม่ขาดน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับทุกสภาพผิวเนาะเพราะถ้าผิวขาดน้ำมันสามารถก่อให้เกิดได้หลายอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นการที่เราเป็นคนหน้ามัน การที่หน้ามันคือพอมันขาดน้ำ
ร่างกายของเราก็บังคับให้มันผลิตน้ำมันออกมา
ซึ่งพอมันผลิตออกมาเยอะเกิน หน้าก็มันก็เยิ้มก็หยาและในที่สุดมันก็จะกลายเป็นสิว ในขณะเดียวกันบางคนบอกว่าหน้าฉันเหี่ยว
หน้าฉันเหี่ยว
หน้าฉันย่น เพราะอะไร เพราะผิวที่มันขาดน้ำแต่แรก ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ใช้ skincare ใดๆ ที่มันสามารถไปทำลายเกราะป้องกันหรือทำลายความชุ่มชื้น พอมันแห้งและเราไม่รักษาผิวให้มันชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา มันก็เกิดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเราได้ มันเลยเป็นพื้นฐานที่อยากจะมาเมาให้ทุกคนฟังวันนี้เลยค่ะ สิ่งที่จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูก็คือเรื่องของจุดเด่นในส่วนผสมของแต่ละตัวว่ามันเปรี้ยวมันเยี่ยวยังไงทำให้เราต้องซื้อตัวนี้นะคะ อย่างที่สองเลยคือเอ๊ะคนแพ้ง่ายเนี่ยต้องตัวไหน อย่างที่3เลยก็คือในเรื่องของตัวเนื้อสัมผัสว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ ส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆคือในเรื่องของตัวราคาเดี๋ยวจะกางแล้วเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าตัวไหนราคาถูกแพงยังไง และตัวไหนคุ้มไม่คุ้มยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งเลยก็คือจะเป็นตัวนี้เลยจ้า hada labo เราคือเป็นตัว hada labo premium lotion นั่นเองนะจ๊ะ ด้วยความพิเศษของส่วนผสมที่อยากจะเมาส์เลยก็คือ 2 ตัวนะคะ 1 ก็คือตัวจะเป็น nano hyaluronic acid ที่สามารถดันไฮยาลงไปสู่หน้าของเราได้อย่างล้ำลึกเนาะตัวนี้ก็จะช่วยได้อีกตัวหนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้คือเป็นไฮยาประจุบวกเนาะไฮยาประจุบวกตรงนี้จะสามารถทำงานกับหนังหน้าของเราได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คือหน้าของเราเนี่ยจะมีความเป็นประจุลบเนาะพอรวมกับตัวไฮยาประจุบวกที่อยู่ในเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจะล็อกและกักเก็บน้ำไว้ได้เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานกว่า skincare ตัวอื่นๆปิวมองว่าตัวนี้ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี คนแพ้ง่ายต้องบอกว่าตัวนี้ปิวค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี mineral oil เนาะ
คือไม่มีสารที่ค่อนข้างทำให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้ง่าย
แต่นะคะแต่ข้อระวังนิดนึงละกันคือด้วยความที่แบรนด์เขาเคลมว่าเฮ้ยของเขาอ่ะมันใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะ แต่อยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงจ้ะ อ่ะตัวน้ำตัวเนื้อของมันเป็นอย่างนี้นี่พอตัวน้ำตัวเนื้อของมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหลวแต่ไม่ได้เหลวซอกซอกเหมือนกับแบบ hada labo รุ่นอื่นๆคือ hada labo รุ่นอื่นๆถ้าใครเคยใช้มันจะเหลวแบบฟูเหลวไปเลยนึกออกไหมแต่ตัวนี้จะมีความเหลวแต่ยังหนืดยังข้นถ้าใครที่ เป็นคนที่หน้าผิวผสมไปจนถึงผิวมันนะแปลว่าใช้แค่ตอนกลางคืนตอนเย็นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยโอเคใช้พอแต่ถ้าใครที่เป็นคนที่หน้าแห้งแปลว่าใช้เช้าและเย็นได้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะถ้าใครที่หน้ามันใช้แล้วอาจจะแบบจะเยิ้มจะหยานิดนึงถ้าใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะมาสู่ตัวที่ 2 กันเลยจ้าตัวที่ 2 คือตัวนี้จ้า innisfree Green Tea Seed Serum นะจ๊ะตัวนี้ต้องบอกว่ามีความพิเศษเลยก็คือเรื่องของตัวส่วนผสมที่แบรนด์เขาเคลมมาก็คือเรื่องของตัวชาเขียวนะคะตามชื่อเลยก็คือจะมีตัวที่เป็นตัว Green Tea Oil นะคะหรือว่าเป็นตัววิตามิน B3 หรือว่าเป็นตัววิตามิน C เนาะคืออย่างตัว Green Tea Oil เนี่ยเขาก็คือตั้งใจเลยเอามาช่วยลดการระคายเคืองลดการอักเสบของผิวลดอนุมูลอิสระหรือจริงๆแล้วแบบตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยลดอาการระคายเคืองที่ทำให้เกิดหน้ามันได้เช่นเดียวกันถามว่าคนหน้ามันใช้ได้ไหมแปลว่าคนหน้ามันอ่ะใช้ได้เพราะว่าด้วยสารสกัดของเขาถือว่าก็ทำมาค่อนข้างตอบโจทย์เนาะในส่วนของเนื้อสัมผัสเองปิวมองว่าเอ๊ะเนื้อสัมผัสเองอ่ะก็เหมาะกับคนที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยเดี๋ยวให้ดูแบบนี้แล้วกันนี่ปั๊มให้ดู2ปั๊มเนาะมันจะไหลค่อนข้างเร็วกว่าตัว hada labo เมื่อกี้แล้วถ้าเราทาเนาะถ้าเราทาแบบนี้ตรงนี้จริงๆโอ้โหต้องบอกเลยว่ามันก็ซึมค่อนข้างเร็วนะตัวนี้ในเรื่องของการซึมเร็วปิวไม่ติด
คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาจากทาง innisfree คือกลิ่นถ้าถามตัวนะแปลว่ากลิ่นค่อนข้างหอม
แต่ว่าด้วยความที่กลิ่นหอมแบบนี้นั่นชัดเจนว่าเขามีน้ำหอมนะคะตัวนี้มีน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์เนาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายแปลว่าตัวนี้แอบไม่ค่อยตอบโจทย์คือถ้าใครไม่อยากไปสุ่มเสี่ยงแปลว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครที่ผิวหน้าแข็งแรงอย่างดิฉันไม่ค่อยแพ้อะไรตัวนี้ก็บอกเลยว่าต้องแล้วป่ะ
แอบให้ดูว่าตัวนี้ชอบใช้จริงๆนะคือแบบจะหมดอยู่แล้วอะแล้วคืออะไรจ๊ะยังมีสต็อกอยู่อีกขวดหนึ่งนะคะยืนยันความต้องจริงๆ
มาถึงตัวที่ 3 กันเลยนะจ๊ะตัวที่ 3 คือตัวนี้เลยจ้า vichy mineral 89 นะจ๊ะเป็นตัวเซรั่มจากทาง vichy ที่เสริมสร้างผิวให้เราชุ่มชื้นและถามว่าส่วนผสมมันมีอะไรจุดเด่นความสำคัญของมันเลยคือตัวน้ำแร่นะคะน้ำแร่ใส่มาถึง 89% ที่เขาเคลมขึ้นมาว่ามีวิตามินแร่ธาตุต่างๆใดๆที่ทำให้ผิวหน้าของเรานั้นแข็งแรงเนาะส่วนตัวไปมองว่าข้อดีของมันเลยนะคือมันมีส่วนผสมที่ค่อนข้างน้อยส่วนผสมน้อยแต่เน้น
คือพอน้อยแต่เน้นอ่ะมันเลยทำให้อัตราความเสี่ยงที่จะเกิดการแพ้หรือระคายเคืองค่อนข้างน้อย
เหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีสารที่อันตรายที่ทำให้เกิดกับหน้า ในส่วนของเนื้อให้ดูแบบนี้ละกันนี่อย่างนี้ เนื้อมันจะหนืดมันจะหนึบมันจะใสอย่างนี้เลย
แต่พอเวลาทาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันสบายผิวไม่มีกลิ่นไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำลายผิวหน้า
และที่สำคัญเลยนะคะทุกคนคือทาแล้วมันเหมือนเคลือบผิวไปเลยอะทาแล้วมันสบายและหน้ามันรู้สึกทันทีว่าชุ่มชื้นไปรู้สึกเลยว่าหน้ามีความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันไม่เหนอะไม่เลอะไม่คราบซึมเร็วและชุ่มชื้นใครที่อยากจะทาเช้าเย็นตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะหน้าแห้งใช้ได้หน้ามันก็ใช้ได้ถือว่าเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีในส่วนที่เติมน้ำให้กับผิวและใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยทีเดียวค่ะตอนนี้ มาถึงตัวสุดท้ายนะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลยจ้า clinique id Dramatically Different Hydrating Jelly นะจ๊ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีความเป็นเอกลักษณ์หรือจุดเด่นถึง 2 ส่วนด้วยกัน ตัวที่ 1 เลยคือเรื่องของตัวเนื้อสัมผัสของตัวเจ้าเจลลี่นะคะ คือเนื้อของเจ้าเจลลี่มีความใสและมีความซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างเร็ว ที่สำคัญใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าของเราชุ่มชื้น ผิวแข็งแรงมากขึ้น และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือเขาบอกว่าเอ๊ะมัน
ช่วยปกป้องเราจากมลภาวะต่างๆได้นะคะ อันนี้
ก็เป็นจุดหนึ่งที่ปิวรู้สึกว่าใช้แล้วผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้น และอีสีฟ้าๆนี่คืออะไร สีฟ้าๆนี่คือเจ้าตัว booster นะคะ booster ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ช่วยแก้ไขปัญหาผิวมากกว่าการที่เติมน้ำให้กับผิว แต่เขานำมารวมกันทำให้เป็นจุดเด่นของเจ้าตัว clinique id นะคะ สีฟ้าตัวนี้เนี่ยมันคือ AHA ที่คอยผลัดเซลล์ผิวที่มันตายไปแล้วนั่นเองนะคะ
อย่างปิวอย่างเงี้ยบางทีเป็นสิวแล้วมันยังมีความแบบนูนๆบนหน้ารู้สึกว่าหน้าไม่เรียบเนียนอย่างเงี้ยนอกจากเราจะเติมน้ำให้กับผิวเรายังสามารถ
ทำให้ผิวของเราเรียบเนียนไปได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ไปมองว่ามันเลิศมากจริงๆนะคะ เนื้อสัมผัสของมันอ่ะค่อนข้างซึมเร็วนะ คือเดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้ละกันอย่างนี้
จะหมดแล้วเนี่ย หอมมาไหมหอมมาไหมนี่อ่ะให้ดูแบบนี้ละกันนี่
พอกดออกมาแล้วมันจะซึมๆออกมา2อย่างอย่างนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นเยลลี่กับตัวที่เป็นสีฟ้าๆที่เป็นตัว booster เนาะพอเราทาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างเร็วนะคะทุกคนคือแม้ว่าแบรนด์เขาเองจะบอกว่าสิ่งนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์หรือเป็นครีมเนาะซึ่งครีมเรามักจะทาหลังเซรั่มแต่ตัวนี้เนี่ยไปมองว่ามันซึมเร็วพอๆกับเซรั่มเลยและสามารถใช้ในขั้นตอนก่อนที่จะเป็นครีมหรือเป็นตัวอื่นๆได้
เขามีการทดสอบมาแล้วว่าโอเคกับคนที่ผิวแพ้ง่ายและไม่ได้มีความระคายเคืองเพราะไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน
มันเลยทำให้เจ้าตัว clinique id เนี้ยเป็นมิตรกับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ได้ ก็เดี๋ยวจะมากางราคาให้ดูเลยว่าแต่ละตัวมันราคาเท่าไหร่กันบ้างนะจ๊ะ เริ่มจากตัวนี้เลยจ้ะตัว hada labo premium lotion นะจ๊ะ hada labo premium lotion อยู่ที่ 170 ml ราคา 580 บาท ราคาต่อ ml เนี่ยคือตกแค่ ml ละ 3.4 บาท คือถูกทั้งราคาตั้งต้นและถูกทั้งราคาต่อ ml เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆที่วันนี้เอามาพูดเนาะ ตัวที่ 2 คือ innisfree Green Tea C Serum นะจ๊ะ ตัวนี้เลยบอกเลยว่าอยู่ที่ 80 ml ราคา 1,000 บาทนะจ๊ะ พอหารออกมาแล้วก็จะเหลือ ml ละ 12.5 บาท ถือว่ามีราคาที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นตัว vichy เนาะ vichy เนี่ยตอนนี้ปิวดูราคาในตลาดมาจนที่ 50 ml 1,300 บาทเนาะแบบไม่มีโปรโมชั่น หารไปหารมา ml ละ 26 บาท ราคาถือว่าสูงที่สุดในบรรดาของแต่ละตัวที่วันนี้เอามาพูดเลยถ้าเทียบเป็นต่อ ml นะคะ ตัวสุดท้ายคือตัว Clinique นะ ตัว Clinique ตัวนี้แม้ว่าจะเป็น counter brand เนี่ยอยู่ที่ 115 ml 1,900 บาท ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยมันจะตก ml ละ 16.5 บาท ซึ่งถ้าเทียบกันกับตัว vichy ตัวนี้ต่อ ml จะถูกกว่า แต่ถ้าเทียบเป็นต่อแบบต่อ1ชิ้นที่ต้องซื้อตัวนี้จะแพงที่สุดเนาะ ถ้าใครชอบอันไหนก็ลองไปดู แต่ต้องบอกอย่างนี้ส่วนตัวไปว่าชอบ vichy มากที่สุดเลยต้องหยิบขึ้นมาซ้ำให้ดู แม้ว่าจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่าตัวอื่นเนาะ แต่ว่าตัวประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์ไปมองว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นกับผิวของปิวมากที่สุด ต้องที่สุดชอบไม่ชอบนี่คือตอนแรกอะไม่กล้าซื้อด้วยความที่มันแพงใช่ปะซื้อตัวเล็กอย่างเงี้ยมาลองก่อนสุดท้ายก็คืออะไรจ๊ะจบที่ตัวใหญ่เลยจ้ะ75 ml เนาะถ้าใครชอบก็ลองไปดูกันได้นะจ๊ะแล้วค่ะสำหรับวันนี้รายการต้องแล้วป่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะหรือว่าจะไปท่องช่อง pewiimar Channel แล้วดูคลิปอื่นๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากไปดูกันด้วยนะคะสำหรับ EP หน้ารายการต้องแล้วป่ะจะมาด้วยคอนเซปต์อะไรยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ